เศร้าเศร้ายาวยาง เหนื่อย
บ่ไหวบ่แอวนัก
มีแลดให้แลดนี่ด้วยนี่
เป็นแมวบ่ไม่รู้ซื้อแมว
วิ่งไปใส่วิ่ง
พ่อแม่เจ้าว่าข่อยเอาใส่ถุงไว้ซื่อๆ เพราะนั้นพี่วินเพิ่นเอาขึ้นไปใส่เทิงศาลาไว้แล้ว
5:30ครับ
โอ้ให้พรก่อน
เพื่อจะไปส่งข่าว
โอ้โอ้โอ้ไป
เอาน้องลงแน่นั่นน้องสีลมนั่น
สัพพสังฆานุ
เอาน้องว่า
พุทธานุภาเวนัสสะ คโยนิโสปิณปาตังปฏิเส
สองสร้างเลยสิต่อหน้าบ้านนั่งอยู่แต่หากว่าต่อหน้าบ้านสิเอาสร้างบัก ตอนข้อคิดดีตอนนี้บักไงนี่ แผ่นหมื่นกว่านี่20นี่
ที่อเมริกาอยู่วัดปากน้ำมิชิแกน วัดปากน้ำมิชิแกนรัฐมิชิแกน เปิดได้10 ปีนี้เป็นปีที่11เป็นประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยแล้วก็ทุกคน เป็น freedom เหมือนกับชองพรชาติที่บอกว่ามนุษย์เกิดมาพร้อมกับสันติภาพกับ freedom เขาก็เลยมี freedom ที่จะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะเหมือนกับบางที บ้านเมืองที่มีกฎมีระเบียบคอยควบคุมมันก็อาจจะง่ายกว่า อเมริกาจึง ติดเยอะแต่มาก็ ตอนแรกก็ตัดสินใจจะกลับ ไปอเมริกาวันที่เมื่อ2 เดือนที่แล้ว โยมแม่เป็นห่วงก็เลยตัดสินใจกลับมาที่บ้านกลับมาที่บ้านก็อยู่เฉยไม่ได้ทำอยู่ไม่เป็นก็เลยทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยแล้วก็ดำเนินการสร้างตำหนักสมเด็จ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์เพื่อบูชาคุณของท่านถวายท่านเป็น พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอุปัชฌายคุณ แล้ว ก็อีกสัก 10-20% ก็จะสำเร็จแล้วก็ทุกคนญาติโยมก็มาช่วยกัน คนละมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธาก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าทุกคนก็ได้มีจิตใจที่จะแสดงกตัญญูต่อหลวงพ่อสมเด็จก็เป็นโอกาสที่ดีว่า มีโควิดทำให้อาตมาได้มาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง